นะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะบ้านพี่เมืองน้องค่ะ
ชายหญิงจะเป็นผัวเมียกันมีสามอย่าง คือสู่หอกันแล้วแต่งตามพิธี กับชวนกันหนี และสู้กันอย่างทิดจุนสู้คำกอง
โอ้ ละนอ ละปาลาแก้มพี่น้องปาลา ปาลาแก้มพี่น้องปาลากะจังว่าบุญนำผ้าบุเพนำสร้างจังได้ห่วมนอกัน ไว้ โอ้ ย ละนอ นวลนวล เอ้ยสวยแล้ว
นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับชุดการแสดงแห่ดองจากโรงเรียนลือคำหาญวารินชำราบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ นะครับแห่ดองนะครับบางคนนะครับอาจจะได้ยินมาบ้างหรือบางคนอาจจะไม่ได้ยินนะครับเรื่องของการแห่ดองนี้นะครับก็เป็นวัฒนธรรมประเพณีนะครับของชาวอีสานในการที่จะไปสู่ขอ
ครับ ไปสู่ขอ
นะฮะ
นี่ครับเขาเอ่นว่างานกินดองครับอาจารย์มอดครับ
เอาละฮะนี่ละสิเซินมาฟ้อนย้อนใส่เสียงแคนเป็นไรสุดสารแหนหรือว่าลำพานสัน
อ่าเป็นงานแต่งครับ เจ้าบ่าวนะครับก็แห่ขบวนขันหมากมาครับ
ฟังมนต์บางสีลำก่อนของแคนฟังมนต์บางสีลำ
กว่าจะผ่านเข้าไปหาเจ้าสาวได้เนี่ยฮะ
อันนี้ต้องผ่านด่านประตูเงินประตูทองใช่ไหมฮะ
ก่อนของแคนฟ้อนใส่แคนดังจันละโยยอ
หลายด่านมาก
ใช่แล้วค่ะ
พินความสืบงั้นแต่
แล้วต้องดู
ถ้าเกิด
โบราณ
สมรรถนะของ
ว่า
มา
เจ้าบ่าวด้วยนะคะ
งานวิวากินดอกนอน
แล้วก็ดูซองว่าหนาหรือ
ใช่
เศร้า
ไม่
ไหมฮะ
แขกโหมต้อนมาห่วมในงาน
นี่คือประเพณีวัฒนธรรมของชาวอีสานเรานะคะ
สุขสำราญถิ่นไทยเฮานี่
ผ่านมาแล้วนะคะหนึ่งด่านค่ะต่อมามาประ
ประเพณีลำวัฒนธรรมงามเด่นกะจังมาฟ้อนมาเต้นมือนี้ดีหลายดีหลายโอ้
ประตูนาคนะคะ
นะครับ
ยมือนี้
อาจารย์
ผ่าน
ดีหล
แหม่มครับเราจะเห็น
ไหมคะ
าย
นะครับเขาเรียกว่าเป็นเครื่องนะที่ใช้ประกอบการแห่นะครับเพื่อที่จะไปสู่ขอนะครับ
อ๋อ ค่ะเป็นเครื่องพิสูจน์รัก
ใช่
ของ
นะฮะ
เจ้าบ่าวนะคะ ว่ามีความพยายามอย่างไรที่จะผ่านด่านประตูของทางเพื่อนทางญาติเจ้าเจ้าสาวนะคะ
ครับ กว่าจะเข้าถึงได้นี่มีการถามก่อนได้เจ้าไม้เฮ็ดหยังมาสั่น
ค่ะก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ
เออ
มาถามมาไถ่เป็น
ใช่ครับ
แม่เฒ่าเอ้ยลูกเขยมาแล้ว
ประเพณีซึ่งแต่ละท่านนะคะทั้งผู้เข้ามานะคะก็จะต้องใช้คำพูดที่เป็นสิริมงคลด้วย
มาขอมันละสาวซื้อพ้องใบ เอาจิตใหม่ละเป็นผู้นำนาพอใหญ่จ้าเป็นผู้นำหลัง
ใช่ครับ แห่เข้ามาก็จะมีต้นกล้วยต้นอ้อย
ค่ะมีกล้วย
เบาเสียงดัง
นะฮะ
มีอ้อยซึ่งแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของเจ้าบ่าว
ละแตกมาจนจนพวก น้ำก้นละมวนสื่นโฮเซลยาง
มีความอุ่นหนาฝาคั่งในทรัพย์สินเงินทอง
เป็นแถวใส่ลายใส่ลาย
มีความมั่นคงใน
มีหมากไม้
ใช่
ฐานะที่จะมา
มาไว้อ้อยใส่ปี
นะครับ
โอ้โหแม่เจ้า
อา
โอ้โ
สาวจะรับ
กะที่อาศัยขัน
ห
สินสอดกลับไปเก็บ
มาพร้อม
อัน
แล้ว
ครับ
นี้แม่เจ้าสาว
นะคะ
มาอ้อนลูกศิษย์ให้เทิงสร้าง
ต้องชอบมากๆเลยนะ
อ่า อันนี้
เทิงอาทิตย์
อันนี้
อันนี้เป็น
อาจารย์ละพา
เขาเรียก
ค่า
กัน
ทายเซ
สินสอดนะฮะ
โอ
สินสอดทายเซ
้ยเซ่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 
โอ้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  โอ้โหแปลว่าเจ้าบ่าว
แสดงว่าสินสอดหนักมาก
หนักมากนะคะ
น่าจะหลายแสนอยู่แน่พี่ไทย
โอ้เป็นล้านค่ะเป็นล้านนะคะ
เป็นล้านนะ
อ้าวผูกเอาแขนเจ้าบ่าวแล้วครับ
อ่าโบกเอาเจ้าบ่าวแล้วนะคะ
ผูกเอาแขนเจ้าบ่าวแล้ว
แล้วก็จะเข้าสู่ประเพณีบายสีสู่ขวัญนะคะ เพื่อที่ได้เอิญเอาลูกเขย
ก็ เนาะก็จะมีพ่อพราหมณ์นะฮะ
ค่ะ
ทำหน้าที่ในการบายสีสู่ขวัญนะครับ แบบฉบับอีสานนะครับ
ค่ะ
ที่ทุกท่านคุ้นชินกันนะครับ
ค่ะ
ครับผม
และตอนนี้ก็เขาถือว่าเป็นคู่บ่าวสาว
แล้ว
ใช่ครับ
ครับ พอสู่ขวัญแล้วครับไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือการเอิ้นขวัญ
อ่า
เอิ้นขวัญ
นะมาเด้อขวัญเอ
มาเด้อขวัญเอ้้ย
ย
เห็นว่าวัง
อ่า
นี่
เวินนี่ใสงามเย็นสมยาสุเดิม
มาเด้อขวัญเอ้ย
เท่าพ่อเอ้ยแม่นเจ้าใจประสงค์สร้างนำลูกสาวบ่จังด่วนมานี่เนาะ
ขวัญอยู่ใกล้อยู่ไกลไปไหนก็ให้มาคืนสู่คิงตนนะคะ
นี่ครับขวัญเจ้าไปอยู่ให้อยู่หน้า
ค่ะ
กะให้มามาเด้อนะครับมาอยู่กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาอยู่กับบ้านกับเพื่อนนี่ละ
โอ้โห เจ้าบ่าวก็หล่อ เจ้าสาวก็สวยนะคะ ตอนนี้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ ก็จะเป็นบ่าวสาวที่จะมาร่วมชีวิตใหม่นะคะ
ครับ
มาพร้อมเงินแก้วทองคำมีมานำ
นี่แหละครับคือสิ่งที่แสดงถึงเขาเรียกว่าวิถีความเป็นอยู่ของชาวอีสานใช่ไหมครับ
วิถี วัฒนธรรมค่ะ แต่ทุกเรื่องราวผ่านความสนุกสนานที่มีความทรหดอดทน
ใช่
ชาวอีสานเป็นประเทศเป็นจังหวัดที่มีความแห้งแล้ง ดังนั้นน้ำอดน้ำทนจะสูงยิ่ง
ครับเป็น
เขาบอกว่าคนอีสานเนี่ยนะครับแล้งแต่ฝนนี่แต่คนนี่ไม่เคยแล้งน้ำใจนะฮะถูก
ค่ะ ใจ ใช่ค่ะ
ครับผม
ไหมฮะ
นี่คือการแสดงของโรงเรียนลือคำหาญวารินชำราบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะสำหรับการแห่เทียนพรรษา ซึ่งเป็นการแสดงแสงเสียงในภาคกลางคืนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ธีมงานในวันนี้น่าสนใจมากนะคะมาในธีมลูกอีสานหลายๆขบวนที่เห็นอยู่นะคะจะเห็นได้ว่าสื่อถึงการชีวิตความเป็นอยู่นะคะของลูกอีสานโดยแท้จริงเลยค่ะตอนนี้ก็เดินทางมาถึงขบวนที่สี่ได้แล้วนะคะซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าน่าเสียดายนะคะที่ได้หมดเวลาของการถ่ายทอดสดนะคะของพวกเราแล้วค่ะ
ครับผมในพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามการถ่ายทอดประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีในวันพรุ่งนี้ได้นะครับใน เอ็น บี ที สี่ ภูมิภาคตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบนาฬิกานั่นเองนะครับเราต้องลาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปด้วยภาพสวยๆจากบรรยากาศของขบวนการแสดงแสงเสียงของทางจังหวัดอุบลราชธานีในวันนี้นะครับ
พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะเราสองคนพร้อมทีมงาน เอ็น บี ที ต้องลาไปก่อนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในขณะนี้นะครับเป็น ขบวนเทียนจากอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับเทียนประเภทโบราณจากอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับผม
และทุกๆคุ้มวัดนะคะก็จะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนค่ะเป็นการรวบรวมน้ำใจมาหล่อหลอมเทียนใจให้กับท่านผู้มีเกียรติท่านอาคันตุกะนะคะได้มาเยี่ยมชมกันค่ะ
ครับอาจารย์มอสครับเทียนโบราณนี้เป็นอย่างไรครับ
นะครับจริงๆแล้วนะครับอันนี้คือเป็นต้นกำเนิดนะครับของเทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีเขาบอกว่า